ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับหมอ
ใช่เลย เอาไปทิ้งให้ลงถังเดี๋ยวนี้ ดีมาก อย่าติดเครื่องทิ้งไว้ มันทำให้อากาศเป็นพิษ ดีมาก ถุงพลาสติกเยอะแยะสร้างขยะมากมาย เอาปิ่นโตไปใช้
ขอบคุณนะครับหมอที่ช่วยโลกอย่างผม
หมอรักและหวงแหนโลกมากนะ โลกของเราต้องช่วยกัน
ขอบคุณนะครับหมอ
สวัสดีค่ะนาราค่ะ หมอ วัว งอ หวง หอ เอ นอ แหน หวงแหน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกันแล้วกับพี่เอม พี่ฟ้า พี่แป้ง นักเต้นเท้าไฟ มาเริ่มที่ท่า warm up กันก่อนเลยหนึ่งสองสามปูไต่ ปูไต่ ปูไต่ และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะ เป็นท่าเต้นเกี่ยวกับคำว่าหวงแหน เรารักและดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างนะ หนึ่งสองสามปลูกต้นไม้รดน้ำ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 เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ต้องหวงแหนดูแลให้ต้นไม้เติบโตงอกงามนะคะมาดูท่าที่สองกันค่ะ หนึ่งสองสามรองเท้าใหม่กลัวเปลอะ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  แหมของใหม่ๆเราก็ต้องหวงแหนเป็นพิเศษนะคะเลอะทีเนี่ยก็เก่าสิคะมาดูท่าที่สามนะคะหนึ่งสองสามแม่แมวห่วงลูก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  สัตว์เล็กใหญ่นะคะก็ต้องห่วงลูกเป็นธรรมดาค่ะมาเต้นสามท่าพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ปลูกต้นไม้รดน้ำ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 รองเท้าใหม่กลัวเปรอะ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 แม่แมวห่วงลูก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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ได้เต้นกับเด็กๆทุกคนเนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะไว้พวกเรามาเต้นด้วยกันใหม่นะคะ
ว้าว ต้นไม้ต้นนั้นหรอคะที่เราจะไปนั่งอ่านหนังสือกัน
ใช่ครับ ใกล้ถึงแล้ว ขึ้นเนินอีกนิดเดียว
ลุย กระต่ายได้ยินมาว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้เก่าแก่
ใช่ใช่พ่อเมนก็บอกครับ
แล้วเขายังลือกันอีกว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้อาถรรพ์
อาถรรพ์ยังไงคะ
เขาว่ากันว่าคนไปอยู่ใกล้ๆไม่ได้สักคนจะต้องหนีออกมาก่อน
แล้วเราจะไปดีหรอคะ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอก อ่าถึงพอดี ว้าว โอ๊ย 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 ออกไปจากต้นไม้ที่เราหวงแหนนะ
หวงแหนคือ การที่เราหวงของและหวงขนมไม่อยากให้ใครกิน หรือว่าไม่อยากให้ใครยืม ถ้าหวงแหนมากเกินไปก็จะไม่ดีอาจจะทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นกับเรา ถ้าเราหวงแหนปะการัง เราก็ต้องไม่ปล่อยมลพิษมากเกินไปทำให้อากาศแจ่มใส ฝนไม่เปลี่ยนตัวเองเป็นฝนกรด ปลาไม่ตาย
หวงแหนคือของที่เรา ไม่อยากให้คนอื่นครับ เสือ สิงโต กว้าง สัตว์เหล่านี้เขาก็หวงแหนบ้านของเขาครับ เราต้องไม่เผาป่า ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ล่าสัตว์ เขาจะได้อยู่ในป่าอย่างมีความสุข หวงแหนคืออยากให้คนอยากให้คนอื่นอยู่กับเราเป็นนานๆ สัตว์ทะเลก็จะหวงแหนบ้านของเขา ปลาการ์ตูนก็หวงดอกไม้ทะเลของเขา ไม่ทิ้งขยะลงในทะเล ถ้าหากว่าปลากินไป ปลาก็จะตาย
หวงแหนคือ แม่ไก่หวงลูก หวงไข่ เพราะว่าเขาต้องดูแล เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีตัวอะไรมาทำลายลูกๆมันค่ะ
รักสุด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 หัวใจดูแลอย่างดีดีดีไม่ให้เป็นอะไรห่วงมาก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 กว่าสิ่งใดห่วงแหน รักมากห่วงมาก ถ้าคิดไม่ดีมาทำไม่ดีเจอฉันคนนี้ที่รักและห่วงแหนฉันจะสู้ขาดใจไหลไปไกลๆปกป้องคนที่ห่วงแหนแต่ถ้าคิดดีๆมาทำดีๆรักและดูแลเธอจะได้รับไปดวงใจของฉันที่รักและห่วงแหน
พวกเรามาดีนะครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ พวกเราก็แค่อยากจะมานั่งอ่านหนังสือเท่านั้นเองครับ
ไหนล่ะหนังสือ
อยู่นี่ครับ
ตรวจสอบสิ ไม่มีของมีคม ไม่มีของจุดไฟครับหัวหน้า งั้นก็ผ่าน
ขอบคุณครับ
ถ้าคิดไม่ดีนะ
เราไปอ่านที่อื่นดีไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกเรารักต้นไม้อยู่แล้ว นั่งอ่านเถอะครับ
ใช่ครับ นั่งนั่งนั่ง
ถ้าพี่ๆว่างั้น ตรงนี้ก็ตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็น กระต่ายว่าอ่านไปจนนอนกลางวันได้เลย
คิดเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ ปากกาวิเศษ เด็กๆคะพี่เอมกำลังวาดรูปตกแต่งฝาผนังห้องของพี่เอมอยู่ค่ะ ซึ่งฝาผนังห้องของพี่เอมเนี่ยทำจากอะไรนะ ใช่แล้วค่ะทำจากกล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ดูสิคะพี่เอมวาดรูปเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่ายังมีพื้นที่ว่างอยู่ เยอะเลยนะคะ แล้วพี่เอ็มจะวาดอะไรดีล่ะเนี่ย ต้องให้เด็กๆช่วยคิด ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่เอ็มคิดด้วยใครจะช่วยพี่เอ็มได้นะว่าจะวาดรูปอะไรดี คนนี้ไง สวัสดีค่ะน้องภูมิ
สวัสดีครับ
น้องภูมิคะช่วยพี่เอ็มคิดหน่อยค่ะว่าพี่เอ็มจะวาดรูปอะไรดี
ว่ามีภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอคะแล้วมีอะไรไหมคะ
มีคนวิ่งอยู่บนถนน
คนวิ่งอยู่บนถนนแสดงว่ากำลังหนีภูเขาไฟที่กำลังระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วคนที่วิ่งหนีเนี่ยใช่น้องภูมิหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
เป็นคนอื่นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วนอกจากภูเขาไฟแล้วคนที่กำลังวิ่งหนีอยู่เนี่ยมีอะไรอีกดีคะ
มีท้องฟ้ากับและมีต้นไม้สิบอันแล้วมีพระจันทร์เหนือจังหนึ่งแล้วมีก้อน ก้อนเมฆสอง กับพระอาทิตย์
อ๋อโอเคแสดงว่าในภาพนี้จะมีคนหนึ่งคนต้นไม้สิบต้นก้อนเมฆสองก้อนดวงอาทิตย์หนึ่งดวงพระจันทร์หนึ่งดวง ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะน้องภูมิเดี๋ยวพี่เอ็มจะวาดรูปให้เดี๋ยวนี้เลย รีบวิ่งเร็วๆค่ะเดี๋ยวนี้ลาวาไม่ทัน
ทะเล กว้างใหญ่
ญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี ยินดีว่ายไป ยินดีผจญภัย ยินดีเจอสิ่งใหม่ๆ เอ๊ะนี่อะไรอะไรรู้ไหม
ปลาสิงโต
ทะเล กว้างใหญ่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  เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้คือ ฟาเดล ฟาเดลมีความตั้งใจเดินทรงตัวอย่างระมัดระวัง อือหือและก็ทำได้ จากนั้นก็มุดเข้าอุโมงค์ เพื่อไปเก็บขยะออกมานะ ใช่แล้วนั่นแหละเก็บออกมาเลย ออกมาได้ไหมเอ่ย อ่าฮะ แล้วเราก็เก็บขยะใส่กระเป๋าไว้ก่อนใช่ ดีมากๆเลย คราวนี้เราก็ไปเก็บขยะจากที่สูง จะเก็บถึงไหมนะ อึ๊บ อึ๊บไม่ถึงทำไงดีฟาเดล ลองดูวิธีใหม่อึ๊บโอ้โห เก็บวิธีนี้เยี่ยมไปเลยอ่าฮะ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน จากนั้นก็ไปเก็บขยะจากที่แขวนอยู่แต่ว่าต้องปีนขึ้นไปนะ ฟาเดลจะปีนได้หรือเปล่านะ อ๋อ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยฟาเดล ค่อยๆแกะค่อยๆดึงใช่แล้วแล้วเราก็เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน จากนั้นก็ปีนข้ามมา ค่อยๆปีนนะต้องระวังนะ ดูดีๆว่าเท้าเราอยู่บนเชือกหรือเปล่า ใช่เลยนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆลงมา อึ๊บ อือหือ อืม ต่อไปเราก็ไปเก็บขยะที่อยู่ในเขาวงกต ใช่นั่นแหละ ลองดูสิขยะอยู่ที่ไหนนะ อืมเจอไหมล่ะ นี่ไงเจอแล้วจ้า อ่าเก็บออกมาเลย เอาล่ะหาทางออกให้เจอจะเจอไหมนะทางออก จะเจอไหมนะทางออก ขยะของเราในวันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยต้องหอบกันเลยทีเดียว อะ ทิ้งถูกไหมนะ ขวดพลาสติกเราก็ต้องเอาไปรีไซเคิลทิ้งในถังนี้ถูกต้องแล้ว กระป๋องสเปรย์เป็นขยะอันตรายเราก็ต้องทิ้งลงในถังแดง ถุงพลาสติกใส่อาหารสุนัขเราก็ต้องทิ้งลงในถังขยะทั่วไป จากนั้นเหลือขยะชิ้นสุดท้ายเป็นขยะเปียก จะทิ้งถังไหนดีนะ ถูกต้อง เรียบร้อยสำเร็จน่ารักมากรู้จักขอบคุณด้วยนะเนี่ยดีจังเลย อ่ะลองดูซิว่า ฟาเดลจะไขกุญแจได้หรือเปล่านะ ลองดูสิ โอ้โห ข้อมือแข็งแรงมากหมุนแป๊บเดียวออกเลยดีจริงๆ คราวนี้ก็ต้องเข้าไปในเรือแล้วก็ขับเรือออกจากท่าเลยนะฟาเดล นั่นแหละ ถีบ ถีบออกไป ใช่เลย อีกนิดนึง ถีบ ถีบ ออกแรงอีกนิดนึงนะฟาเดลสู้สู้ พี่ๆถังขยะก็เป็นกำลังใจบรรยากาศ ก็เหมือนอยู่ในใต้ท้องทะเลเลย ดีมากๆดีมากๆ อ่ะ ออกมาช่วยพยูนยินดีหน่อยนะ ใช่แล้วดึงดึงแกะแกะ ค่อยๆแกะให้อวนหลุดออกมา ฟาเดลเป็นเด็กที่น่ารักมาก มีความรอบคอบ มีความตั้งใจ อ่า พยายามช่วยพยูนยินดีอย่างดีมากเลย อืม นั่นแหละตรงหางนั่นแหละ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง เออฮะ เย้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ดีมากๆ อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เออ ยังอยู่ที่ อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว น่ารักจริงๆเลย กอดหน่อยนะ น่ารักอย่างนี้ก็รับไปเลย เหรียญกล้าหาญ
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยินดีว่ายน้ำปลอดภัย ยินดีดีใจ ขอบคุณ